อาชีพแห่งอนาคตที่รวยเร็วที่สุดนับแต่วันนี้ ในยุคที่ทุกคนต้องการอยากจะรวย ทุกคนต้องการอยากที่จะประสบความสำเร็จ คนธรรมดาอย่างคุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ แม้คุณมีต้นทุนน้อยกว่าคนอื่น ยุคที่คนต้องการอยากจะรวย หาสินค้ามาขาย ผลิตสินค้าออกมาขาย แต่ไม่กล้าขาย ไม่กล้าเอาตัวเองมาออกกล้อง วันนี้ใครต้องการที่อยากจะรวย คุณต้องรู้ทักษะนี้ก่อน นั่นคือทักษะการขาย และที่สำคัญยุคนี้การขายไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว ยุคก่อนการขายคุณต้องมีหน้าร้านก่อน แต่ยุคนี้ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน คุณก็สามารถขายได้ และสร้างความร่ำรวยให้กับคุณได้ และวันนี้อาชีพ KOL อาชีพนักไลฟ์ขายของ เป็นอาชีพที่ตลาดต้องการที่สุด เป็นอาชีพที่สร้างเงินให้คุณได้เร็วทำให้คุณรวยได้เร็วที่สุดในยุคนี้ ถ้าวันนี้คุณต้องการที่จะเป็น KOL เป็นนักไลฟ์ที่สร้างเงินให้กับตัวเองได้เยอะๆ คุณต้องมีทักษะอะไรบ้าง 1. ทักษะการสร้างตัวตน วันนี้คุณต้องออกมาทำให้คนรู้จักคุณ ทำให้คนจำคุณได้ ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียง ด้วยการทำตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ถ้าวันนี้คุณมีความเชี่ยวชาญเรื่องอะไร ให้คุณทำเรื่องนั้น ให้คนเห็นว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีตัวตนเป็น KOL ที่สร้างเงินและรวยได้ 2. คุณต้องมีทักษะในการสื่อสารที่ทำให้คนเข้าใจง่าย ฟังคุณแล้วรู้เลยว่าเขาจะได้อะไร เขาจะได้ผลลัพธ์อะไรจากคุณ 3. คุณต้องมีทักษะในการเล่าเรื่องขายหรือที่เขาเรียกว่า Story Selling เพราะวันนี้ Story Telling อย่างเดียวไม่เพียงพอ คุณต้องเป็นคนที่เล่าเรื่องแล้วสามารถที่จะขายของได้ด้วย 4. คุณต้องมีทักษะปิดการขายในไลฟ์แบบเนียนๆ โดยที่คุณ tie-in สินค้า แล้วขายสินค้าโดยที่ลูกค้าไม่รู้แต่เขาสั่งซื้อไปแล้ว ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็น KOL ที่รวย เป็นนักไลฟ์ขายของที่รวย ให้คุณฝึก 4 ทักษะนี้ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วอยากจะฝึกการไลฟ์อย่างจริงจัง เพื่อทำให้คุณเป็น KOL และเป็นนักไลฟ์มือทองที่สามารถสร้างเงินจากมันได้ วันนี้ครูมีคอร์สนักไลฟ์มือทองปั้นเงินล้าน ในคอร์สนี้คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่การเริ่มต้นไลฟ์จากคนที่คุณไลฟ์ไม่เป็น จนคุณสามารถที่จะไลฟ์เก่งและสามารถปิดการขายในไลฟ์และสร้างเงินให้กับคุณได้ จากราคาเต็ม 15,900 วันนี้พิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ แล้วอยากจะเอาจริงกับการไลฟ์สร้างเงินจากการไลฟ์ครูให้ราคาพิเศษ 5,900 สนใจทักมาที่ไลน์แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ แล้วมาเปลี่ยนตัวคุณให้เป็น KOL เป็นนักไลฟ์ที่รวยไปด้วยกัน